เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกันหัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ เพลงและของขวัญตัวจากโรงหนังจดหมายที่ส่งให้กันในวันที่ห่าง ฉันนั้นยังคงเก็บไว้วันที่ในลาถ้อยคำที่ปลอบใจภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอ
ไม่รู้ว่าเธอไม่รู้ว่าจะได้ยินเพลงนี้หรือยัง อยากจะให้เธอช่วยมารับฟัง ว่าฉัน
ว่าฉัน
นั้นคิดถึง
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ โปรดจงรู้ว่ามี อยู่ตรงนี้อีกคน กับชีวิตที่วกวน จะมีผู้คนกี่คนที่เป็นมิตรแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไป หาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด
ครับ เนื่องในโอกาสนะครับที่ ท่านผู้อำนวยการ ได้ย้ายไปดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนดอนมดแดงวิทยาคมนะครับก็ นะครับจากการได้ทำงานกับท่านนะครับก็ท่านผู้อำนวยการสุริรัตน์คงทั่วนะครับเป็น ผู้ที่เป็นแบบอย่างในการทำงานนะครับ ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาวิชาชีพนะครับ ได้ทำงานกับท่านนะครับอาจจะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานนะครับแต่ รับรู้ได้ว่าในการทำงานกับท่านนั้นนะครับ เป็นการทำงานที่มีความสุขแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาตนเอง ในเรื่องของวิชาชีพนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุนิรัตน์นะครับ ท่านเป็นผู้ที่ มีในเรื่องของวิสัยทัศน์นะครับในการทำงานนะครับ โดยเฉพาะ เห็นประโยชน์สำคัญก็คือผู้เรียนนะครับ ท่านจะทำทุกอย่างที่จะให้ผู้เรียนนั้นได้พัฒนา นะครับพัฒนาในเรื่องของศักยภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ วิชาการนะครับทักษะอาชีพ ดนตรีหรือกีฬาอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งจะเห็นได้จาก รางวัลต่างๆที่ท่าน ได้รับแล้วก็ โรงเรียนได้รับนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับให้ให้ท่านได้ไป สู่โรงเรียนดอนวัวแดงวิทยาคม นะครับด้วยความยินดีแล้วก็ท่านหากท่านคิดถึงนะครับนากระแซงศึกษาก็พร้อมนะครับต้อนรับท่านเสมอนะครับเป็นเครือข่ายในการทำงานในด้านวิชาการนะครับขอให้ท่านมีความสุขในการทำงานในที่สถานที่แห่งใหม่นะครับขอบคุณมากครับ
กับผมนายเอกรินทร์ คงคาพันธ์ ตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนากระแซงศึกษา ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการสุนีรัตน์ พรหมพั่ว ที่ท่านได้ย้ายไปดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนมดแดงวิทยาคม ตลอดระยะเวลา สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ที่ท่านได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนของเรา กระผมเห็นว่าโรงเรียนของเรามีการพัฒนามากอย่างยิ่ง ผู้อำนวยการได้มีการใส่ใจดูแลพวกเราเป็นอย่างดี กระผมรู้สึกเสียดายที่ท่านไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนของเราแล้ว แต่ในขณะเดียวกันกระผมก็รู้สึกยินดีและชื่นชมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนที่ท่านได้ย้ายไป ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนดอนมดแดงวิทยาคม กระผมขอให้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมีความสุขกับการปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียน ดอนมดแดงวิทยาคม กระผมและชาวนากระแซงศึกษา จะคิดถึงคุณงามความดีของท่าน ความรักของท่าน และความผูกพันของท่านตลอดไปขอขอบคุณครับ
ยังคงคิดถึงเสมอ ยังคงรักเธอไม่เคยเปลี่ยนแปลงยังคงจำเรื่องราวทุกวินาที ที่มีเธอร่วมเดินร่วมสร้างความฝันฉันยังคงคิดถึงทุกครั้ง ยามลืมตาขึ้นมาตื่นมาจากฝัน แม้รู้ว่าคงไม่มีวันแต่ฉันยังคงแอบยิ้มทุกครั้ง คราวนึกถึง